กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอโชคขอลาภที่วัดมุจลินท์ค่ะ องค์พญามุจลินท์นาคราชนะคะ ตั้งนะโม3จบ แล้วก็กล่าวบูชาและอธิษฐาน ลอดนะคะ ตรงใต้ท้องขององค์พญามุจลินท์นาคราช3รอบค่ะ นี่คือด้านนอกนะคะ วัดมุจลินท์ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีค่ะ
พญามุจลินด้วยนะครับมันท่านมีโชคมีชัยมีบุญตัวเลขในลูกแก้วเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยได้นะครับหรือท่านจะบนบานสารกล่าวไว้ก็ได้ท่านจะได้สมหวังดังใจนะครับขอเชิญขึ้นไปบนวิหารนะครับขอเชิญเลยครับ
อันนี้ข้างบนเหรอ บอกว่าให้ขึ้นไปไหว้ข้างบน รองเท้าไม่ต้องถอด
ในวิหารเรามีองค์ปู่นินมหาการบัลลังก์ทรัพย์
หลังจากเดินขึ้นบันไดที่วัดเขาสมอคอนแล้วเราก็ยังไม่กลับนะคะยังอยู่ที่อำเภอท่าวุ้ง
หากาประจักษ์บัลลังก์ไทย องค์ย่าเนรยานวังเขียวเหนียวทรัพย์รับแต่โชคมีแต่ลาภครับ
พาทุกคนมาต่อกันที่วัดมุจรินทร์ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนไปขอพรองค์พ่อปู่พญานาคากันนะคะ
ทำบุญหลวงรา 103 ปี ทำบุญ 200 บาทได้สลากกินแบ่งรัฐบาล1ใบนะครับอยู่ในซองจดหมายเป็นของชำร่วยพร้อมแผ่นปั๊มองค์พ่อปู่พญานาคามุจลิน1แผ่นนะครับ
นะขอส่งใจไป ให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และอย่าลืมขอ
พระพญานาคาลิ้นดำมาสวยงามนะครับอยู่ข้างหลังวิหารข้างล่างนะครับ ขอให้ท่านเดินชมให้ทั่วรอบวิหารทั้งบนข้างล่างเพื่อความสวยงามของพญานาคามุจลินนะครับขอเชิญเลยครับ
นี่คือรอบวิหารด้านบนนะคะ
สาธุ
รอบวิหารก็จะเป็นพญานาคานะคะ มาตอนนี้ก็มาร่วมบุญนะคะ สร้างศาลาการประเรียนค่ะ หลังนี้นะคะที่เราเห็นอยู่นะคะ พี่ปุ๊ลงไปก่อนแล้วนะคะ กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอโชคขอลาภที่วัดมุจลินท์ค่ะ องค์พญามุจลินนาคราชนะคะ ตั้งนะโม3จบ แล้วก็กล่าวบูชาและอธิษฐาน ลอดนะคะ ตรงใต้ท้องขององค์พญามุจลินนาคราช3รอบค่ะ นี่นะคะ ลอดไปตรงนี้นะคะ เมื่อกี้คือลอดไปแล้วนะคะ3รอบค่ะ เสร็จแล้วก็มาตีฆ้องโหม่งนะคะ3ครั้งดังๆค่ะ นี่คือด้านนอกนะคะ พาทุกคน เวียนซ้ายนะคะ วนซ้ายด้านรอบ ด้านล่างนะคะ เมื่อกี้เราดูด้านบนไปแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ รอบๆก็จะเป็นน้ำนะคะ นี่ค่ะ ทำน้ำไว้รอบๆนะคะ เป็นน้ำรอบๆค่ะ วัดมุจลินท์ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีค่ะ เดินไปท่าน้ำนะคะ นาคานะคะ พญามุจลินท์อยู่ทางโน้นนะคะ พี่ปุ๊คือเดินไปแล้วนะคะ เดินไปก่อนหน้าแล้ว ท่าน้ำนาคาพญามุจลินท์ค่ะ อุ๊ยหนูเดินมาทำไมคะเพื่อมอ่ะ
ฮะ
อุ้ย
เขาเข้าใจทำนะ น่าจะมีงานแบบว่า
เพิ่งรู้ว่าลพบุรีก็มี แม่น้ำท่าแม่น้ำอะไรเนี่ยพี่
ภาษาชัยนาทป่ะ
ไม่แน่ใจ อุ้ย
มันมีตรงนั้น
นู่นมีเรือด้วยพี่ปุ๊แปลว่าชาวบ้านที่ติดน้ำเขาก็ใช้เรือ
ยังใช้อยู่
มีอะไรนะที่ดักปลาน่ะ อันนั้นเขาเรียกอะไรนะ
กระชัง
โนด อันนี้คือท่าน้ำนะคะ ที่วัดมุจลินท์ค่ะ ใส่น้ำไหล เสียงเหมือนเสียงเรือหรือเสียงอะไร หรือเสียงเครื่อง <laughs> ยนต์เครื่องสูบน้ำ ลุงแข็งแรงนะคะพายเรือมา ลุงขึ้นได้ง่ายดายมากเลยอะ บ้านลุงอยู่ริมน้ำเหรอคะ อ๋อ ลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
80 แล้ว
80 แล้ว
เก่งจัง โอ้ย
ลุงขึ้นได้ด้วย
ขึ้นได้ขึ้นได้เห็นไหมล่ะ
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงกว่าเราอีก
แรงกว่าเรา